สิ่งที่ นายทักษิณดูหมิ่นดูแคลน พรรครวมไทยสร้างชาติว่าจะไม่ได้ถึงยี่สิบห้าเสียงเนี่ย ไม่ใช่นักประชาธิปไตย คนที่เป็นนักประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะไม่ดูถูกประชาชนเพราะคนที่ตัดสินคือพี่น้องประชาชนนะครับไม่ใช่นายทักษิณเป็นคนตัดสินจะมาบอกว่าพรรคตัวเองจะได้แลนสไลด์สองร้อยห้าสิบเสียงอย่าขี้โม้ขี้อวดขี้คุย และก็อย่าดูถูกดูแคลนว่าพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นนะครับจะได้ยี่สิบห้าที่นั่ง ไม่ใช่นักประชาธิปไตยคนที่เป็นนักประชาธิปไตยเนี่ยเขาไม่เคยดูถูกเหยียดหยามพรรคคู่แข่งทางการเมืองแสดงว่าการที่มาดูหมิ่นดูแคลนพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นนายทักษิณกลัวว่านะครับพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีเสียงท่วมท้นพี่น้องประชาชนจะเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติ ข้อเท็จจริงคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเป็นนักประชาธิปไตยมากกว่านายทักษิณเพราะได้ลงมาเล่นการเมืองนะครับไม่ใช่เป็นนักโทษหนีคดีนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงมาเล่นการเมืองตามระบอบประชาธิปไตยและเป็นนักประชาธิปไตยมากกว่านายทักษิณเพราะนายทักษิณก็แค่คนที่เป็นนักโทษหนีคดีโกงเท่านั้นเองดังนั้นสิ่งที่จะมาพูดนะครับดูถูกเหยียดหยามพี่น้องประชาชนเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่เหมาะสมไม่ควรเพราะต้องรอผลการเลือกตั้งให้พี่น้องประชาชนเป็นคนพิสูจน์นะครับเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกพรรค จากการลงพื้นที่โดยเฉพาะในภาคอีสานเสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนคนอีสานนี่อยากเลือกนายกที่เป็นคนอีสานครับ คนอีสานก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคนโคราชแม่เป็นคนชัยภูมิเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเกิดที่โคราชดังนั้นเนี่ยอยากจะได้นายกของคนอีสานอีกสักครั้ง นี่นี่คือในพื้นที่ของคนภาคอีสานที่ผมได้ลงสัมผัสพื้นที่ดังนั้นเนี่ย กรุณาอย่าดูหมิ่นดูแคลนนะครับอย่าทำตัวเหมือนที่เคยนะครับพูดไว้ว่าถ้ารัฐบาลฉีดวัคซีนครบหนึ่งร้อยล้านโดสในปีนี้นะครับร้อยบาทเอาขี้หมากองเดียวคือคำพูดของคุณทักษิณเนี่ยเชื่ออะไรไม่ได้จริงๆนะครับพอรัฐบาลฉีดวัคซีน โควิดครบร้อยล้านโดสเนี่ยเห็นไหมครับคุณนักทักษิณก็หน้าแตกหน้าแตกแล้วก็สุดท้ายคุณทักษิณก็ไม่เห็นจะ ชี้แจง ข้อกล่าวหาที่ตัวเองพูดดูหมิ่นดูแคลนคนอื่นไว้ดังนั้นสิ่งที่พูดดูหมิ่นดูแคลนตรงนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนรับไม่ได้ครับผมเชื่อมั่นว่าขบวนการประชาธิปไตยนั้นนะครับต้องปล่อยให้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินเป็นคนเลือกอย่ามาชี้นำและก็อย่ามานะครับกล่าวหาพรรคอื่นดูหมิ่นดูแคลนพรรครวมไทยสร้างชาติการที่ดูหมิ่นดูแคลนพรรครวมไทยสร้างชาติแสดงว่าคุณทักษิณเริ่มกลัวพรรครวมไทยสร้างชาติโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นครับ